ทำอะไรลง channel กันดีอะวันเนี้ย
ก็ไม่รู้สิพี่ตอนนี้เราก็กำลังทำแชมพูแล้วทำการตะลุย
เอาสิ เอิ่มถ่ายกันไหม
ถ่ายสิ
เอ้าท่านผู้ชมมาแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ Teen Teen Channel ค่ะ
แล้วก็ลึก Channel นะคะ
เดลี่ Channel ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เท่าที่ เออโหเผลอพูดไปแล้วอะเนาะ
ใช่
ก็
เราก็จะมาตะลุยเอ่อที่เขาทำแชมพูกันนะคะ
ทำแชมพูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็อยู่กันที่เขาทำแชมพูกันนะคะ ก็จะมีกลุ่มที่ทำแชมพูจากอัญชันยะนางแล้วก็มะกรูดนะคะ กลุ่มของพวกเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทำมะกรูด แต่ว่ามะกรูดตอนนี้พวกเรากำลังต้มอยู่นะคะ ใช้เวลาประมาณสามสามถึงสี่ชั่วโมงนะคะ ก็นะคะไปดูกันเลย อันนี้คือน้ำดอกอัญชันนะคะที่กรองแล้ว ส่วนด้านนู้นนะคะ น้ำสีเขียวๆก็จะเป็นน้ำใบยะนางนะคะ แล้วก็คุณครูที่ช่วยทำก็คือ เอ่อคุณครูบุ๋มนะคะ สวยที่สุดในห้องหอมสวยหมวยอุ่มนะคะ พี่มันมืดสวยมากค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็ไปดู teacher นะคะ รอก่อน teacher เจสสิก้าค่ะ Beautiful teacher
ก็จะมีเจงหมิน Channel แล้วก็บุ๊กกี้ Channel นะคะ
ฟินที่ดูว่า
แล้วก็ฟิน Channel ทีทูวันนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นพวกผู้ชายเหล่าเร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 า
เอาเร็วๆ
เขาไม่อยากออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะ เขาไม่อยากออกสื่อสักเท่าไหร่ค่ะพี่ทีนะคะได้กำลังไปจัดเตรียมของนะคะ
ลาก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง Teen Teen Channel แล้วก็ลูก Channel ด้วยนะคะ
ดีมาดิ
แล้วก็ขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะคะ ที่มาเป็นตากล้องของเราชื่อว่าไอซ์ซี่จังค่ะ